คะวันนี้พาน้องๆเรื่องหนึ่งมาบวงสรวงเนาะ ให้ให้แต่ละคน แนะนำตัวเองอีกทีก่อนดีไหม
อ่ะได้ไล่จากฝั่งนู้นเลย
เลยครับ
เอ่อสวัสดีครับ ชื่อโอนนะครับธนาธรพุ่มพวงทิ้งงามครับรับบทเป็นดาวตกครับในเรื่อง
ครับผม ครับ ชื่อเงินครับ ในเรื่องรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ครับผมแม็กกี้สตาร์พิเชษโชนะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
สวัสดีครับบาสเด็กอ้วนครับรับบทเป็นน็อตครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับกัสมนนัทครับผมรับบทเป็นอีสเตอร์ครับเรียกเตอร์เฉยๆก็ได้
นั่นแน่
สวัสดีครับปอนพลวินนะครับในเรื่องรับบทเป็นหมอฮิวครับ
ครับต้นหลิวครับรับบทเป็นไต้ฝุ่น
อีกหมอไปไหนอีกหมอไปไหน
อีกหมอ
อีกหมอเป็นใครชื่อชื่อแนะนำชื่อแทนแทนหมอหน่อย
หมอหมอ
วีเวอร์ครับเป็นต้นฟ้า
คนกลางนะคะคนกลาง
คนกลางครับ
คนกลางเป็นอะไรครับ
ครับ เป็น produce ครับนี่
พี่นิวคะเรื่องนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะที่เล่าให้ฟังก่อน
เออจริงๆเป็นโปรเจกต์นิยายสี่เรื่องที่เป็นคุณหมอสี่หมอกับเด็กๆสี่ภาคนะครับพอดี อยากทำก็เลยไปขอทำแค่นั้นจบหลอกหลอกหลอก คือมันเป็นนิยายสี่เรื่องใหญ่ๆครับแล้วก็พอดี ด้วยความที่พอเป็น เรื่องมันเยอะมากๆครับเราก็เลยจะแบ่งเป็นสอง สองซึ่งเรื่องแรกที่เราจะ เอ่อ เอ่อผลิตก่อนทำก่อนก็เป็นสองเรื่องแรกก็คือฝั่งอีทกับฝั่งนอตก็คือของคู่นี้กับคู่นี้ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ไม่ได้มีแค่สองคือมีสี่เรื่อง
จริงๆมีสี่
แต่ว่าเอามาทำก่อนสองเรื่อง
ใช่
เพราะว่ากลัวเหนื่อย
เพราะทำสี่เดี๋ยวตาย <laughs> ปีนี้เราเจอ เรื่องเยอะแยะมากมาย
จริงก็ทำได้เลยนะจริงๆแล้วอะเออ
คนเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม
ตั้งหลายคน
พี่นิวทำไมเลือกสองคู่นี้มาก่อน
เพราะว่าเป็นสองเรื่องแรกครับเพราะว่าเราเรียงไทม์ไลน์ตามเรื่องแล้วมันตอนแรกมันเรื่องแรกจะเกิดที่ฝั่งอีสเตอร์กับพี่ฮิวก่อน เป็นไทม์ไลน์แรกแล้วก็จะสลับมาที่ของคู่นี้ก็เลยเอามาเล่าต่อกันเลยเพราะมันเป็นไทม์ไลน์ซ้อนกันพอดีครับแล้วเรื่องมันแปะด้วยกันได้ก็เลยทำสองเรื่องนี้ก่อน
งั้นให้แบบเรื่องก่อนละกันเนาะแต่ละคนรับบทอะไรยังไงบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเอิร์ธนะครับผมรับบทอีสเตอร์ครับก็เรียกเตอร์เฉยๆก็ได้ครับ
character character หน่อยค่ะ
เอ่อ character เขาก็จะร่าเริงสดใสครับมีความค่อนข้างมีบางมุมคิดไปเองคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ อยู่กับกลุ่มเพื่อนเขา happy ดีครับดีครับอยู่กับเป็นเพื่อนสนิทกับ นอตครับเป็น roommate
เป็น roommate กัน
ใช่
อันนี้เขาสดใสสุดในเรื่องนะเป็นตัวอ่า อ่าหมอฮิวหมอฮิว
ปอนพลวิทย์นะครับก็รับบทเป็นฮิวครับในเรื่องฮิวก็จะมีความนิ่งมีความมั่นใจมีความ มั่นใจแล้วกันกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็ มุ่งมั่นกับสิ่งที่อยากได้ครับ
พี่นิวกับการที่สองคนนี้มารับคู่กันมาเล่นคู่กันยังไงบ้าง
โล่งครับโล่งโล่งคือต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ยเอาจริงๆมันถูก casting มาจะปีหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด มีนาเนี้ยคือครบ หนึ่ง ปีพอดีครับ เพราะว่าที่เราช้าคือรอหมอเดียวเลยครับ คือคนนี้เลยครับ คือ
จับตัวยากไหมเราอะ
คือหมอฮิวหายากมาก หายากมากจริงๆ แล้วแบบนั่งหาจนลงล็อกว่าเออเป็นปอน แล้วพอมาคู่กันเคมีน้องสองคนค่อนข้างสบายใจ โดยเฉพาะแบบเรื่องการแสดงหรือฝีมือของทั้งคู่อ่ะค่อนข้างไว้ใจโดยเฉพาะปอนคือแบบว่า ไม่ต้องกำกับหรอกเนี่ยแบบนั่ง ดูเลย
กินส้มตำรอได้เลย
ใช่
ยังไงยังไงไปโดนจิตโดนใจอะไรยังไงคะน้องปอนกับพี่ ต้องเป็นคนนี้เออทำไมต้อง
ทำไมต้องเป็นคนนี้เหรอครับ
ใช่
อยู่ดีๆเราก็นั่งเลื่อนหานักแสดงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับปุ๊บอยู่ดีก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปนั้นคือปอน เพราะมีรูปหนึ่งที่แบบหน้าไม่เหมือนปอนเท่าไหร่
มันไม่ตรง
ดีหรือไม่ดี
ไม่คือน้องโต ดีดีดีคือน้องโตขึ้นคือน้องโตขึ้นเหมือนเป็นถ่ายแฟชั่นสักอย่างครับ แล้วแบบเฮ้ยคนนี้น่าสนใจก็เลยแบบ ตอนแรกคุยกับทีมก่อน จะรับไหมนะเขาจะรับไม่รับนะ
มากครับ
ลุ้นมากแล้วก็แบบอ่ะติดต่อไปสุดท้ายคือตอบรับดีก็เลยแบบเฮ้ยโล่งครับ
ปอนล่ะคะพี่นิวจีบนานไหมคะ
ไม่นานนะครับจริงๆแล้วไม่นานไม่นาน
ไม่นาน
แต่ก็ให้เวลาในการอ่านอ่าเนื้อเรื่องอ่านอะไรพอสมควรครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจรับ
งั้นเดี๋ยวขอมาที่ต้นหลิว
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องเดียวกันใช่ปะคะ
อันนี้เป็นอีกอีกคู่หนึ่งครับ
อ๋ออีกคู่หนึ่ง
อีกเรื่องจะเป็นสองคนนี้
คู่ถัดมาก่อนค่ะเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต่อเนื่องกัน part แรก
น็อตอ่ะน็อต
ผมครับสวัสดีครับ
น็อต
ครับน็อตรับบทเป็นบาสครับ
เฮ้ยพาร์ทพาร์ทรับบทเป็นน็อต
สุดๆอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครรับบทเป็นใคร
เอา character
ไม่ไม่รู้ว่าใครรับบทเป็นใครแต่ว่าก็มีความคล้ายๆกันอยู่กับกับเรื่องจริงนะฮะ
ขายมาก
แต่ผมไม่โซนขนาดนั้นไงเออก็แต่น็อตเขาก็จะโซนๆแสบๆนะ
แสบๆเกรียนๆ
เกรียนๆนะครับ
ก็เกรียนอยู่
ใคร
น็อต
น็อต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 ยังไงฮะ คุณโจ
ก็ก็อ่าแม็กรับบทเป็นโจฮันนะครับผมก็เป็นหมอนะคณะแพทย์ปีสองนะครับผมก็ character เราเป็นไง character เราจะประมาณแบบว่าเอ่อหล่อเท่
บอกเลยว่าเป็นคน
มีเสน่ห์
เป็นนิสัยรวยๆ
รวย
เออนิสัยรวยๆ
อาจจะตรงข้ามกับชีวิตจริงนิดนึง
วันก่อนผมเห็น
ไม่นะ
ผมเห็นคลิปนะเปิดกระเป๋าตังค์มีสองหมื่น
สองหมื่นนะ
จ่ายค่าบ้านพอดี ไม่ใช่ ไม่ใช่คือก็ก็เป็นอ่าเรียกว่ามีความทะเล้นหน่อยนะครับเก๊กหน่อยแต่อาจจะไม่ตลกมาก ก็เหมาะกับชีวิตจริงดีครับ
อ่า
ไม่ค่อยตลกมาก แล้วก็
จริงก็
ครับ แล้วก็อ่าเวลาทำงานก็จะค่อนข้างจริงจังนะครับผมช่วยงานที่บ้านอะไรก็จะจริงจัง แล้วก็จะมีแบบว่ายอมให้กับคนคนเดียว
น่า
เรื่องในเรื่อง
ในเรื่องครับในเรื่องครับในเรื่อง
จริงจังไหมคะ
ฮะ
จริงจังไหม
จริงจัง
จริงจัง
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกสองเรื่องอีกสองคู่ที่จะอยู่ใน เรื่องนี้ด้วย แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเส้นเรื่องตัวเองหลักขนาดนั้น จะเป็นแบบว่า แต่ว่าเห็นครบแน่นอน
อ่างั้นให้แนะนำ character
ครับ ครับผมก็อาทิตย์นะครับ รับบท เป็นเงินเฮ้ยไม่
เฮ้ย
ผม
อย่าแย่งอย่าแย่งกันเลย
เงินนะครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม ก็ character อาทิตย์ก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะหำหามคนกวนทำอะไรที่ผิดแผกไปกว่าคนอื่น ทุกคนเลย จะเรียกได้ว่าเป็นตัวภาระของเรื่องนี้เลยก็ได้มั้ง <laughs> เนาะแต่ก็
อย่าว่าหมออย่าว่า
ไม่ไม่เชิงภาระหรอกแต่ว่าก็จะ ไม่ค่อยเอาอะไรอะครับ นั่นแหละเออเอาแค่
แต่เขาชอบด่าผีนะคนเนี้ย
ชอบด่าผี
ว่าไม่ทำดราม่าแล้วจะไปทำตลก
สุด
ตอนแรกก็มาแนวดราม่าแหละ
อ่ะน้องโอ๊ต
ครับผมโอ๊ตครับก็รับบทเป็นดาวตกครับผมเอ่อ character ของดาวตกก็จะเป็น feel แบบว่ามี sixth sense ครับสามารถที่จะเห็นผีได้
ๆคุยกับผีไม่มีใครคบเพราะคบกับผี
ใช่ก็คืออยู่อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วใช่ครับแล้วก็จะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับอีสเตอร์แล้วก็
กับเราสี่คน
ครับสี่คนนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็
อ้าว
มาเจอกับพี่อาทิตย์ครับผมมาเป็น roommate กัน แล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็เริ่ม develop
พอก่อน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 
โอเคเดี๋ยวจะ spoil
ใกล้จบเรื่องแล้ว
เรื่องยัง
เพราะว่ามันหมดแล้ว
เดียวกัน
จะเล่าตอนจบแล้วเล่าตอนจบแล้ว
เกือบจะจบแล้วครับอีกนิดนึง
เดี๋ยวกลับมาที่ทาง
อ่า
ครับ สองคนเลยเหรอทีเดียว ของของก็อยู่จะ
ต้องสลับฝั่งด้วยนะเวลาคุยอ่ะไอ้ปุ๊บอย่างนี้นะ
ลงรับบทไต้ฝุ่นครับก็ เอ่อตัวละครนี้มันจะเป็นปมปมเรื่องครอบครัว ก็เลยอาจจะแบบดราม่านิดนึง
อันนี้ว่าบี
ก็จะแบบว่าเป็นคนที่ขาดความรักอะไรอย่างนี้ จะเป็นคนเดียวที่น่าสงสาร
นั่นแน่
พูดมาก็จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ส่วนส่วนพี่ต้นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบว่าปกป้องเป็นคนที่อบอุ่นดูแล
เหมาะสม
คือเราก็จะมีเขาแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้
อ่า หมายถึงข้างในหรือข้างนอก นี่เขาเล็งเขาเล็งมาตั้งแต่องศาศูนย์นะอ่า
เออเยอะ ครับก็จะประมาณนี้ครับ
ไม่รู้อะไรอ้างไว้ก่อน
ถ้าเกิดว่าโอ๊ตอยู่กับต้นหลิวก็คือจบเรื่อง
จบเรื่องจบเรื่อง
ใช่
ใช่
ขอถามอีกสองสามคู่แต่ว่าทำไมมันเป็น สี่ห้าหกคนนี้ที่มี
ทำไมเป็นเสียงคนนี้เหรอครับ เอ่อ มันมีความ character ที่แบบ ในหัวเราใกล้เคียงกับน้องๆอยู่แล้ว อย่างบาสเองเงี้ย คือเรื่องคอมเมนต์มาจากนักเขียนเลยของบาสอะคือนอตจะต้องเป็นบาสเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้นก็เลย ไปจีบน้องให้มา cast ดูอะไรอย่างงี้ ส่วนของเงินเอาโจฮันก่อนโรสโทษโทษ
ได้ได้ได้
โจฮันโจฮันคือแบบ ต้องคนนี้เพราะมันหล่อมันรวย
เอาคำหน้าคำเดียวได้ไหม
หายากไหมหาง่ายมาก คนนี้หาง่ายมากเพราะแบบอ้าโจฮันคนนี้อ่าส่วนพี่อาทิตย์อันเนี้ย คือในหัวคือแบบ look เนี้ยต้องอย่างนี้เลย ตอนแรกไม่กล้าติดต่อเขาไปนะ กลัวเขาไม่มา มีแอบกระคือติดต่อค่ายไปแล้ว แอบกระซิบหลังไมค์เขาด้วยแบบเงินเงิน
มาหน่อย
มาหน่อย มาเล่นให้หน่อยเขารู้สึกว่าเออมันมันใช่ character มันตรงครับ ส่วนโอ๊ตก็เหมือนเป็น feel แบบใกล้ใกล้ character ด้วยนิสัยครับ เป็นคนถ้าไม่ได้รู้จักสนิทอะน้องจะไม่ค่อยพูด แต่ถ้าสนิทแล้วอยากสนิทเลย ครับดีกว่าดีกว่า และด้วยความที่แบบมีความมีภูมิหลังไง Love Sick ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
Reunion
Reunion
กับโรงเรียนเดิม
Friday College อ่ะส่วนฝั่งนี้อันนี้คือความสดใสอยู่แล้วครับ ก็แบบง่ายๆ เพราะว่าแฟนคลับน้องอ่ะบอกว่าเลิกทำดราม่าให้น้องสักทีอ่าก็เลยแบบมา match กับเรื่องนี้ซึ่งเป็น character สดใสครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะของคนนี้แบบยากมากกว่าจะได้มา แต่ดีใจมากที่ได้คนนี้มา ส่วนคนนี้ก็ดราม่าเก่งครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่เอ่อน่าจะเห็นดราม่าจากต้นหลิวน้อยในเรื่องอื่นๆการออกจอ ก็เลยจับมาดราม่าในเรื่องนี้ดูครับ ส่วนบีเวอร์ก็เคมีเอาจริงเคมีดีตั้งแต่องศาสูตรแล้ว ตอนนั้นในกองพยายาม ship มากคู่นี้พยายามหยอดพยายามเพิ่ม moment มาก ก็เลยมาจบที่ด้วยกันครับผม
plan on air หรืออะไร
Plan on air ภายในปีนี้แน่นอนครับ
สี่เรื่องเลยนะคะ
จะเป็น part แรกก่อนก็คือยังไม่บอกตอนดีกว่าเกือบหลุด
ตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงขั้นตอนไหนแล้วคะพี่นิว
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนเหรอครับ ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปแล้วครับบทเสร็จเรียบร้อยครับผม
มีความหนักใจอะไรไหมคะ
ไม่หนักใจคือ
เป็น หมอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยหนักใจครับ เพราะว่าเป็นนักศึกษาแพทย์ปี สอง ยังไม่ค่อยมีเทคนิคแพทย์หรือ detail อะไรเยอะ แต่ว่าหนักใจจากการที่คุยกันวันนี้ครับ คือสภาพแต่ละคนในกองน่าจะปั่นป่วนเยอะ
สนุก
น่าจะเอาน่าจะเอาเรื่องฮะ
มีสีสัน
ระเบิด
ครับ
ระเบิดเลยครับ
ระเบิด
พี่นิวเอ่อน้องๆมาร่วมงานกับพี่นิวเอาคนนอกค่าย
คนนอกค่ายคนนอกค่าย
ค่ายเป็นยังไงบ้างคะพอพี่นิวจีบไปได้ต้องมาร่วมงานกับพี่นิว
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าพี่นิวก็ผ่านประสบการณ์มากมายมาเนาะพอเราเขาแบบจิ้มเรามาเราก็รู้สึกว่า ตกใจแหละ เพราะว่าอันนี้ก็แบบเป็นเรื่องแรก ๆ เลยที่ผมได้แบบมามามาลองเล่นแบบนี้ด้วย แล้วก็ได้ลองบทใหม่ ๆ ด้วยแหละครับ แต่จริง ๆ แล้วคนชอบคิดว่าผมเป็นหมอนะคือผมไม่ได้เรียนหมอใช่ตอนนี้คือทุกคนคิดว่าผมเรียนหมอ
เล่นเป็นหมอมาตลอด
ใช่เล่นเป็นหมอมาตลอดชีวิตด้วยครับ ก็
เราก็คือพอเริ่มเปลี่ยนใจแล้วอาจจะไป
เรียนหมอจริง
ไม่แน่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 
อาชีพอะไรนะรับแสดงเป็นหมอ
หมอมืออาชีพครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าดิวเขามีเสื้อกาวติดตัวไปด้วยนะตอนเนี้ย
ได้ ผมอ่ะผมเป็นหมอได้ใช่ไหม
หมอ
ได้
ใส่ใส่ชุดได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่ะหมอนี่ก่อนหมอนี่ก่อน
หมอนี่หมอนี่
เอาหมอนี่ก่อนหมอนี่ก่อน
วันนี้ก็เอ่อเคยร่วมงานพี่นิวมาแล้วนะครับผมแบบเป็นรับเชิญตั้งแต่อุ้ยจะสิบปีได้แล้วอ่ะจริงเคยแบบเคยอยู่
อุ้ยตอนนั้นเพิ่งสิบขวบเองนะ
เอ้ยสิบสองเหมือนกัน คืออยู่กับพี่นิวมามาเคยเคยอยู่ร่วมงานมามานานแล้วครับผมก็
เคยเจอหน้าค่าตา
รู้มือรู้มือรู้มือกันครับผม
ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจสบายใจครับ ใช่ครับผมคือคนนี้คือสบายใจได้ครับ
นี่นี่ลืมลืมคนนี้ลืมคนนี้ลืมคนนี้เพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาเหมือนกัน
น้องใหม่ครับ ก็ใหม่ครับแกะกล่องเลยครับ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับผมเชื่อเชื่อฝีมือพี่นิวอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนผมเชื่อฝีมือครับ
เออถ้าตบท้ายด้วยไม่เชื่อตัวเองเนี่ยจ้าเมื่อกี้คือลุ้นอยู่
ไม่เอาเดี๋ยวตลกกันไป
โอเคอ่ะพี่เงิน
ครับ
เราเคยเจอกันมาแล้ว
ผมมันรู้ๆกันอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คนกันเอง
กันเอง
ก็เชื่อมืออยู่แล้วครับ อันนี้ผมก็พอพี่นิวทักมาผมก็โอเคเลยครับ ตอบตกลง
เร็วไปเร็วไป
เร็วไป
เร็วไป
ก็นั่นแหละครับ
พี่นิวเริ่มหนักใจไหม
โอ้ยหนักใจตั้งแต่สัมภาษณ์คำถามแรกเมื่อกี้
อ่ะแล้วความคู่กันดีกว่าให้น้องๆแต่ละคนคุยกันนิดนึงแต่ละแต่ละคู่
แต่ละคู่แต่ละคู่ คู่กันได้คู่กันเป็นไงบ้าง
ดีครับดีรู้สึกว่าเขาคุยเก่งกว่าที่คิด ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงจะเล่าดีไหมหรือไม่เล่าดี
ไม่ต้องเล่าอะไรไม่ต้องหรอก
อ๋อ
มันดีหรือเปล่าล่ะ
ดีน่ารักดีครับน่ารักดีครับน่ารักดีครับ รู้สึกว่า หมายถึงว่าไงดีอะ
ตอนรู้ว่าเป็นพี่ปอนมันเล่น
ดีใจมาก
คู่เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับ คือหนู manifest ในหัวเลยว่าเขาต้องรับแน่นอนหนูคิดอย่างนี้เลย แล้วหนูก็ไปมูนิดหน่อย
เออ
คือพอบอก เออเนี่ยสนสนใจปอนนะ โอเคไหมแบบส่งรูปให้ดูปุ๊บ
โอเค
ไปหาพระ
หนูไม่เคยทำเลย ไปหาพระ ตอนนั้นไปแถวชิดลมพอดี ก็เลยไปพระพระแม่ลักษมี
เออพระแม่ลักษมี
พอดีก็เลยแบบประมาณแบบ
เปิดรูปปอนแล้วก็
ไอจี
ขอให้เล่น
ขอได้เป็นคู่ในซีรีส์นะคะพระแม่ค่ะอะไร
แม่ก็มีนะ
ขอขอเป็นในคู่ในซีรีส์หนูกำกับไว้แล้วครับว่าแบบขอคู่ในซีรีส์นะคะอะไรอย่างเงี้ยอยากอยาก
ไปถึงก็ต้องไปมู
รู้สึกว่าเขามีความสามารถครับรู้สึกว่าแบบเขามีความสามารถแล้วแบบคิดว่าเขาทำพี่ฮิวออกมาได้ดีแน่นอนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำให้เราแบบออกมาดีแน่ๆอะไรเงี้ยหายห่วงรู้สึกแบบโล่งใจไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆครับ
ส่วนผมจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่พี่นิวส่งให้อ่านเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคร่าวๆเลยครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วที่รับจริง ๆ คือ เพราะว่าเข้าไปดู ไอ จี ของเอิร์ธหรือคลิปอะไรต่างๆ พวกนี้มากกว่าครับแล้วก็เอ่อได้เห็น energy แล้วกันเห็นความสดใส
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก energy energy energy
ความสดใสที่เราไม่ได้เห็นจากคนอื่นๆบ่อยๆน่าสนุกครับ
ความพูดมาก
ทุกคนเตรียมไปมูที่เดียวกัน
ความจริงแล้วปอนก็ไปมู
อ่ะคู่นี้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 
เหมือนกันนะบาส
คนนี้เขาก็มาแรกๆนะ อันนี้ก็ตามมาติด
ก็คิดว่าเป็นคนคล้ายๆกันเหมือนกันครับพอพอได้พอได้คุยเนาะว่าเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยอะไรเงี้ยครับ
เนาะเราเราเรียบร้อยอยู่
เรียบร้อยพูดน้อย ครับหมายถึงพวกเราไงฮะ ก็น่าจะศีลเสมอกันนะฮะผมว่า
ใช่
สนุกน่าดูอะ
จากทรงจากทรงน่าจะสนุกครับ
สนุกน่าดู
กลัวกลัวพี่นิวจะลำบากใจเรื่องนี้แหละครับ
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะแผงลิ้นกว่าเดิม กูสู้ อ่ะพี่แม็กกี้พอรู้ว่าเป็นพี่บาสเป็นไงบ้าง
ก็ก็เอาจริงๆเคยเคยเจอบาสมาสักพักแล้วครับผมแบบว่าทางทางโซเชียลเนาะเออพอได้เจอตัวจริงก็รู้สึกว่าเออ คนนี้มัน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 มีแววเหมือนกันนะแบบมันอยู่ด้วยกันได้เหมือนกันนะเออพอแล้วพอยิ่ง
แม่รักษมี
พอแม่รัศมีเหมือนกันไม่ใช่
อยู่ใกล้ด้วยไง
พอเริ่มเจอเริ่มคุยได้รู้จักก็รู้สึกว่าเออน่าสนุกครับ น่าจะเป็นการร่วมงานที่ที่ราบรื่นแล้วก็สนุก
อืม
ก็เลยก็เลยดีครับ
ดีฮะ
จบแล้ว
ตอบพี่อาทิตย์
เอาไม่เอา
เอาก่อนเอาก่อน
อ่าพี่เงินพี่เงินพี่เงิน
ผมบอกครับก็
พอรู้ว่าเล่นกับเอิร์ธเอ้ยโอ๊ต
โอ๊ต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 
ขอถูกอันนี้มุกปะเนี่ย
ครับก็ก็ก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานด้วยกันเมื่อนานมากๆแล้วเป็นแปดแปดแปดปีแล้วเนาะ
สิบ
สิบสิบปีแล้ว
สิบปีได้
ก็กลับมาเล่นก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรกก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นน้องโอ๊ตแต่พอเจอครั้งแรกก็เออก็โอเค
โอเคนะ
โอเคดีดีดี
โอเค
แปลกกันเนี่ย
ว่า
โอเคใช่ไหม
โอเคใช่ไหม
ครับผมคือโอ๊ตโอ๊ตก็เพิ่งรู้ว่าพี่เงินจะได้มารับบทเป็นอาทิตย์เมื่อไม่นานเหมือนกันครับ เราก็รู้สึกว่าก็ดีใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็เคยร่วมงานกันมาแบบ สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า
เหมือนเดิมไหมสิบปีที่แล้ว
ไม่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพี่เงินก็ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าดูดีขึ้นนิดหน่อย
ได้อะไรครับ
คือจะชมจะชมก็ชมดี
ก็ดูดีขึ้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเคพี่เงินก็ค่อนข้างที่มีประสบการณ์มากกว่าโอ๊ตด้วย ก็รู้สึกว่าน่าจะ rely on ได้ครับ
ๆอ่าต้นหลิวครับต้นหลิวพอรู้ได้เล่นกับพี่บีเวอร์
ก็
น้องเออ
ก็จะเป็นรุ่นพี่
พี่พี่
ก็คือเราเคยร่วมงานกันมาก่อนก็ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
อ่ะแล้วพี่บีเวอร์ครับที่รู้ได้เล่นกับต้นหลิว
เฮ้ยอันนั้นให้ตัวตัวพูดเอง
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงด้วยเปลี่ยนเสียงด้วย
ครับผม
ครับแค่นี้
นิวงั้นฝากเอ่อ confirm กับแฟนๆเนาะว่าจะได้ชมได้เห็นกันปีนี้แน่ๆฝาก
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เรากำลัง pre-production แล้วก็เวิร์กช็อปกัน ซึ่งใกล้จะถ่ายทำในเร็วๆนี้แน่นอนครับผมแล้วก็จะได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน ส่วนช่องไหนรอติดตามพร้อมๆกันครับ แล้วก็สามารถติดตามทาง X ได้หรือ Twitter นะครับ ก็คือ Forever You Project แฮชแท็กด้วยแฮชแท็ก Fourever You Project ครับผมกำลังคิด account อยู่ account อะไรนะ ครับผม
เห็นเรื่องเห็นเรื่องเห็นเรื่องเมื่อกี้บอกว่ามีตัวละครลับแล้วโปรเจกต์นี้มีตัวละครลับไหม
ตัวละครเรื่องนี้ไม่ลับแต่เยอะนะครับเอาจริง ๆ ว่าทั้งเรื่องอ่ะมีที่นับแบบรวมพ่อแม่ด้วยนะ ประมาณ สี่สิบ กว่าชีวิต เยอะมากครับประมาณ สี่สิบ คนได้
ตกใจพร้อมกันหมด
เยอะจริงเยอะจริง
นักแสดงก็ไม่รู้เหมือนกัน
นักแสดงก็ยังไม่รู้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ